แน่นอนนะครับนาทีนี้คงต้องจับตาการชุมนุมของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่ไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงที่ประชุมสภาวันนี้ด้วยนะครับไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามกันกับคุณภัทรพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าวโมโน29ตอนนี้รายงานสดอยู่ในพื้นที่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวโมโน29ของเรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์การชุมนุมที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะเวลาขนาดนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าสถานการณ์การชุมนุมก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะจะเห็นนะคะว่าบรรยากาศขณะที่บริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ ทางประชาชนที่มาร่วมชุมนุมยังคงมีจำนวนมากนะคะมาจากหลากหลายกลุ่มนะคะอาทิกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มทะลุแก๊สกลุ่มเยาวชนทะลุวังกลุ่มโมกหลวงริมน้ำกลุ่มคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือว่าครช.กลุ่ม Respect My Vote แล้วก็ Vivo นะคะซึ่งแต่ละคนนะคะก็แต่งชุดดำนะคะนำกระดาษแล้วก็ดอกไม้จันทร์นะคะมาร่วมชุมนุมเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้วก็เพื่อเป็นการไว้อาลัยสวที่ไม่ปฏิบัติตามฉันทามติของประชาชนค่ะ โดยผู้ชุมนุมนะคะได้มีการตั้งเวทีปราศัยบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะฝั่งที่จะหันหน้าไปทางสนามหลวงนะคะซึ่งกิจกรรมการชุมนุมได้เริ่มต้นขึ้นเวลาตามเวลานัดหมายนะคะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเรื่อยมาจนถึงขณะนี้ค่ะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะถนนบริเวณหน้าเวทีปราศัยหันไปทางสนามหลวงตอนนี้ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้เป็นพื้นที่ของการชุมนุมแล้วค่ะตอนนี้ ขณะที่ทางตัวแทนผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่มนะคะก็ได้ทยอยสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมให้กำลังใจทั้ง8พรรคค่ะโดยขอให้เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะแล้วก็ประกาศว่ากลุ่มมวลชนจะต่อสู้ร่วมกันจนกว่า8พรรคจะร่วมตั้งรัฐบาลได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะโดยระหว่างการชุมนุมนะคะได้มีสสจากพรรคก้าวไกลนะคะอาทิคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุนะคะรวมไปถึงนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะกรรมการบริหารพรรคก็มาร่วมในบรรยากาศการชุมนุมด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในการชุมนุมนะคะมีการแจกใบปลิวการชุมนุมครั้งถัดไปของกลุ่มสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะคะที่นัดเดินขบวนรอบจัตุรัสปทุมวันต่อเนื่องสยามสแควร์มาบุญครองพารากอนและก็เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเพื่อปักหมุดหยุดเผด็จการหนุนรัฐบาลเสียงประชาชนในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนี้โดยยังไม่ประกาศเวลาอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งนี้นะคะกลุ่มตัวแทนผู้ชุมนุมได้ประกาศว่าจะมีกิจกรรมการเผาหุ่นฟางซึ่งเป็นตัวแทนของสวนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของวันนี้ก็คือฌาปนกิจสวซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะยืนยันว่าจะไม่ปักหลักค้างคืนที่นี่นะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้ขอคืนพื้นที่ภายในเวลา 21 นาฬิกานะคะแล้วก็พื้นที่จะต้องกลับสู่สภาพเดิมภายในเวลา 22 นาฬิกาค่ะ
ขอบคุณคุณภัทร์พิชาราชรินทร์นะครับเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับคาดว่าจะเสร็จกัน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มน่าจะเคลียร์กันแล้ว